สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดรุ่นทูลเกล้าเหนือว่านแดงพิมพ์ต้อ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของวัดห้วยมงคล นำมาจะได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตลักษณะของมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ผงแร่ต่างๆ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระ ประกายที่เกิดขึ้นก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ หน้าผากโหนกนูนตาทั้งสองข้างเป็นหลุมเป็นร่องลึก จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่างลักษณะของร่องปากแล้วก็ลักษณะมิติของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติของใบหูด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติ ใบหูด้านข้างขวาขององค์พระนะครับมวลสารเนื้อว่านจัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดนะฮะ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวานานูนแล้วก็ต้นแขนขวานานูนมนฮะลักษณะมิติที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะ หนานูนนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับ สังเกตลักษณะของสังกติ กว้างนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นลักษณะของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของ ริ้วจีวรพลิ้วเป็นธรรมชาตินะฮะลักษณะริ้วจีวร ลึกแล้วก็หนานะฮะ เป็นธรรมชาติมากนะครับสำหรับริ้วจีวรนะฮะ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหนานูนครับก็จะมองเห็น นิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายแล้วก็มิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายหนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาที่ปลายเท้าขวานะครับลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณ เข่าซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนหมดก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณแข้งขวานะครับความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ มวลสารเนื้อว่านจัดจ้านแล้วก็ประกาย ผงแร่ต่างๆจัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดฮะ ประกายที่เกิดขึ้นก็ เพิ่มเสน่ห์ในการดูในการชมนะครับความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระนะฮะ มวลสารเนื้อว่านนี่จัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดนะครับ มิติรายละเอียดนะครับความคมชัดความลึกของ พิมพ์พระ ที่บริเวณฐานขององค์พระนะครับ สังเกตลักษณะของ ฐานบัวฮะก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของกลีบบัวที่ซ้อนกันขึ้นมานะฮะ ลักษณะมิติร่องลึกของกลีบบัวแต่ละกลีบ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระ ลักษณะมิติของ พิมพ์พระ หนาแล้วก็ลักษณะความคมชัดรายละเอียดของ พิมพ์พระค่อนข้างจะลึกนะฮะคมชัดแล้วก็สวยงามมากครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ ฐานบัวนะฮะ ลักษณะรายละเอียดความคมชัดความลึกของริ้วจีวร ก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับแล้วก็รายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านแล้วก็ผงแร่ต่างๆนะครับประกายที่เกิดขึ้น สำหรับเนื้อว่านแต่ละเนื้อก็ มีคุณวิเศษแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชื่นชอบ เนื้อว่านแต่ละเนื้อแตกต่างกันไปนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดมิติความหนาแล้วก็ ลักษณะที่บริเวณขอบใต้ฐานขององค์พระนะครับ มวลสารเนื้อว่านจัดจ้านแล้วก็ ผงแร่ต่างๆครับประกายที่เกิดขึ้น ดูแล้วก็เพลินนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะเป็น ลายมือนะฮะมิติความคมชัดความลึกของลายเส้นนะฮะ ก็จะเป็น ลักษณะของพิมพ์ของพระนะครับ ความคมชัดละเอียดมิติของ ร่องเส้นนะชัดเจนมากมวลสารเนื้อว่านได้จัดจ้านเต็มองค์พระไปหมด ที่ด้านหลังก็จะมีการฝังด้วยข้าวสารหินนะครับ สำหรับข้าวสารหินก็มีความเชื่อกันว่าเป็น ของทนสิทธิ์นะครับสามารถป้องกันเสนียดจัญไรแล้วก็สยบสิ่งอัปมงคลต่างๆได้นะครับ ผู้ที่ได้บูชาก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีกินดีนะครับสำหรับคุณวิเศษของ ข้าวสารหินนะฮะ ประกายที่เกิดขึ้นจากมวลสารผงแร่ต่างๆนะครับ มวลสารเนื้อว่านในจัดจ้านเป็น เม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะครับ ก็เป็น เนื้อว่านอีกเนื้อหนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับสำหรับเนื้อว่านแดง ความคมชัดละเอียดมิติของ พิมพ์พระครับมองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ สวยงามแล้วก็คมชัดมากนะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นทูลเกล้าเนื้อว่านแดงพิมพ์ต้อ หลังฝังข้าวสารหิน เป็นพระที่จัดสร้างไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของวัดห้วยมงคลนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้ว ชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้ว มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมลาแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ